Let's go, man. ดูคิวฟิปโบเฮ้ยคิวฟิปคิวฟิป ดูคิวฟิปโบคิวฟิป อ่า เฮ้ยผิดนี่หว่า เอายังไม่กลับเหรอพี่ พี่ เอายังไม่กลับเหรอพี่
ได้เหรอ
เอา โอ้ย เอาว้า โอ้ยกลัวกลัวกลัว เห็นไหมใช่ ระวัง
มามามากำลังใจอยู่พี่ไป
ระวังขา ดูคนให้อยู่ อุ้ย สวย ปั๊มมาเยี่ยม โอ้ย